โทษของการส่งช้างไทยไปต่างประเทศ สิบ ประการ หนึ่ง เป็นการเบียดเบียนสัตว์ สอง ขัดต่อหลักเมตตาธรรม สาม ย่ำยีจิตใจมนุษย์ สี่ เสื่อมทรุดศีลธรรม ห้า สร้างกรรมสร้างเวร หก เบี่ยงเบนสัจจะ เจ็ด ส่งเสริมหายนะธรรม แปด ชอกระกรรมช้ำระบม เก้า งมงายขาดปัญญา สิบ พาลงนรก ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ